สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงครับ มื้อนี้ครับ ได้ปลาค้าวใหญ่มาครับ ปลาค้าวตัวนี้ประมาณสองสามโลนี่แหละครับ เฮ็ดเมนูหยัง แบบใดมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าสิอ่อม โอ้บ่แม่นว่าสิหมก หมกตองครับพี่น้องครับ แล้วก็จะเอาส่วนหัวมันนี่ครับไปต้มครับ ส่วนหัวส่วน ท้องมันไปต้มเดี๋ยวเอาเนื้อนี่ตัวนี้ไปหมก หมกตองไปเบิ่งกันว่าสิเฮ็ดแบบใดวิธีใดครับพี่น้องเดี๋ยวต้องเอาไป หั่นก่อนมันชิ้นใหญ่โพดเอาไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆครับเนื้อมัน เอาครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใดหมกปลาค้าวใหญ่ครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ส่วนของเนื้อมัน โอ้เนื้อมันมันเหลืองๆเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ปลาค้าว อันนี้ส่วนหัว ส่วนหัวนี่สิไปต้มครับ แยกเรียบร้อยครับเดี๋ยวเฮาขั้นตอนต่อไปเฮาไปตำเครื่องก่อนครับ เครื่องเฮาครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชายบักพริก ครับ เดี๋ยวตำเครื่องก่อนครับ ครับพี่น้องบัดนี้เฮามาปรุงครับ ใส่เกลือ ผงชูรสครับพี่น้อง
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ปลาร้าครับปลาแดกโอ้ ปลาแดกตอนอย่างดี แต่ว่าเอาแต่น้ำมันนะครับ ตอนใส่มันสิเค็ม แดกตอนใส่ แล้วก็เครื่องที่เราตำไว้ กระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายบักพริก ครับ ใส่ลงไป อันนี้ก็ คนใส่กัน ให้เครื่องมันเข้ากับเนื้อปลาครับ เครื่องที่เราตำ มันเข้ากับเนื้อปลา มันนัวๆครับพี่น้อง โอ้เนื้อ ปลา ค้าวใหญ่ เนื้อปลาค้าวใหญ่เหลืองอุ้ยหุ้ยมันดีดี เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
บ่แม่นเนื้องัว
ว่ามันเนื้องัวแดงจึ่งครึ่ง อันนี้เราสิอ่าหมกสูตรหมกตองครับพี่น้อง หมกตองแล้วก็ไปนึ่งแต่ หมกตองแล้วก็ไปนึ่งครับ สูตรนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเอาขั้นตอนการปรุงสุดท้ายใส่หอม กับผักอีตู่ หอมกับผักอีตู่เพิ่มความหอม ครับเพิ่มความหอมลดความคาว ลงไปแล้วก็ ใส่ บักพริกหน่วยลูกโดด ลูกโดดบักพริกหน่วยใส่ลงไป สองกำ คันผู้ใดมักเผ็ดก็ กัดกินกับคันผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ เคี่ยออกครับพี่น้อง เอาบาดนี้เรียบร้อยวิธีการปรุง เดี๋ยวบ่าวอีสานบ้านเลิงไปเอาตองครับเอาตองมาหมกห่อเป็นหมกเป็นหมกแล้วจั่งค่อยไปนึ่ง อ่าเป็นตาแซ่บครับพี่น้องหอม หอมผักอีตู่กับหอมไอ้กระชายแหม สูตรนี้ครับที่เด็ดเลยครับใส่กระชายครับพี่น้อง หมกครับ ปกติเพิ่นสิใส่แต่กระเทียมใส่แต่ข่าตะไคร้ธรรมดาอันนี้เราเพิ่มความหอมโดยการใส่กระชายนำมันจะบ่คาวครับ เอาเดี๋ยวเอาตองมาหมก ก่อนครับพี่น้อง
แค่นี้
เอาครับพี่น้องบาดนี้มา ห่อครับ ห่อใส่ตอง นี่ครับ สองสามชิ้น แล้วก็บักพริกใส่ หน่วยสองหน่วย ห่อเลยครับบาดนี้ บ่งามก็ได้ดอกเฮ็ดกินซื่อๆดอกครับบ่ได้เฮ็ดขายครับพี่น้อง บ่เน้นงามครับเน้นแซ่บครับ ที่การห่อตองครับ นี่ นี่ครับสวยงามครับ
บ่งามมันบ่แซ่บ จ้ะ
เดี๋ยวเอา ไม้พัดไว้ อ๋อนี่แหละครับ ตัด ตกแต่งนิดหน่อย อ่าเรียบร้อยครับได้สองหมกแล้ว สองหมกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวขอ ห่อก่อนครับพี่น้องจั่งค่อยเอาไปนึ่งครับ เอาครับห่อเรียบร้อยครับพี่น้องปาดปลาตัวหนึ่งได้ตั้งหลายหมกเฮ็ดหมกบักใหญ่ เอาใส่ซึ่งเรียบร้อยเอาไปนึ่งครับบัดนี้ เอาไปตั้งไฟครับ
ให้มันเดือด
นะครับน้ำเดือดแล้ว พูดละ
อืมประมาณยี่สิบนาที
นึ่งบัดนี้ ข้างน้ำเดือดๆแล้วก็เอามานึ่ง
พอแล้วลูกรูด
ไว้ จนกว่ามันสุกครับ
ออกก็ได้น่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับ หมก
รูดรูดพอมันอีกสี่สักหน่อยตอนที่
ปลาค้าวใหญ่ เดี๋ยวรอให้มันสุกแล้วมาเบิ่งกันว่ามันสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใดครับ ครับ ขณะที่เรากำลัง นึ่งหมก ปลาค้าวไว้ครับพี่น้อง บาดนี้มาต้มครับ ข่าตะไคร้ใบบักกูดบักขามเปียกใส่ลงไปให้น้ำเดือดแล้วก็ หัวปลาใส่ลงไปครับ หัวปลาค้าวใหญ่ เอา พี่น้อง ปิดฝาไว้ให้ปลาสุกก่อนครับ เอาเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ่ง หมกปลา ค้าวใหญ่ โอ้เป็นตาแซ่บครับ เอา ไปอยู่ไปกินนำกันครับ ไปเคยเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ ต้ม หัวปลาค้าวโอ้น้ำขาวจันพานเป็นตาแซ่บครับ ต้มหัวปลาค้าว อันนี้หมกปลา ค้าวครับหมกเนื้อมันครับ เอาไปครับพี่น้อง
เธอมาเบิ้งเธอมาเบิ้ง
ไปอยู่ไปกินนำกัน นี่ครับ เปิดออกมาแล้วเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง
ทวนทวน
โอ้ยหอม หอมห่วยๆ เอาเปิดเบิ่งดู ยกนี่ ปื๊ด
ก้อนนะก้อน
เนาะ เดี๋ยวแซ่บหลายเอามาอยู่มากินนำกันครับ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดกะติดตามครับ ช่องบ่าวอีสานบ้านเลิงขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดกะติดตามสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงกะเดี๋ยวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ